การวางแผนตอนเช้า ไม่ใช่แค่การเขียน To Do List ครับ แต่มันคือการสร้างเกราะป้องกัน ความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ ซึ่งเป็นทรัพยากรทางความคิดที่มีจำกัด และจะลดลงเรื่อยๆ ตลอดทั้งวันครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใน แชร์ที Podcast Part ที่ 4 นะคะ ทีน่าค่ะ
และนาทีครับ เดินทางมาถึงเสาหลักที่ 4 กันแล้วนะครับ การวางแผนและลงมือทำอย่างเฉียบคมครับ
ใช่ค่ะ คุณนาทีพูดถึงความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือแนวคิดทางจิตวิทยาที่ว่า ความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีคุณภาพของเรานั้น เป็นทรัพยากรที่มีจำกัด และจะค่อยๆ ลดลงเมื่อเราต้องตัดสินใจมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดทั้งวันครับ พอพลังงานส่วนนี้ลดลง เราก็จะเริ่มผัดวันประกันพรุ่ง หรือเลือกทางที่ง่ายที่สุด แทนที่จะเป็นทางที่ดีที่สุดครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ พอตอนบ่ายๆก็เริ่มไม่อยากคิดเรื่องยากๆแล้ว
ถูกต้องครับ ดังนั้นการวางแผนตอนเช้า ไม่ใช่แค่การเขียน To Do List ครับ แต่มันคือการสร้างเกราะป้องกัน ความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจนี่เอง การวางแผนล่วงหน้า คือการทำให้เป็นอัตโนมัติสำหรับคำถามที่สิ้นเปลืองพลังงานที่สุด นั่นคือ ต่อไปฉันควรจะทำอะไรดี
แล้วเราจะวางแผนอย่างไรให้มีประสิทธิภาพที่สุดคะ
เริ่มจากหลักการกินกบตัวนั้นซะ ครับ กบในที่นี้หมายถึง งานที่ยากที่สุดสำคัญที่สุด แต่เราก็ไม่อยากทำที่สุดของวันนั้นครับ เคล็ดลับคือ ให้เราจัดการกินกบตัวนี้เป็นอย่างแรกในตอนเช้าครับ
ทำไมต้องทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนล่ะคะ
เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่พลังใจและสมาธิของเรายังเต็มเปี่ยมที่สุดครับ การจัดการงานที่ยากที่สุดสำเร็จตั้งแต่ต้นวัน จะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง มีแรงผลักดัน และงานที่เหลือทั้งวันจะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ
นอกจากการวางแผนเรื่องงานแล้วมีอะไรอีกไหมคะที่ช่วยลดการตัดสินใจ
มีครับ คือการทำให้เรียบง่ายและเป็นอัตโนมัติครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดคือ Mark Zuckerberg หรือบารักโอบามาที่มีชื่อเสียงเรื่องการใส่ชุดแบบเดิมๆ ซ้ำๆ เพื่อกำจัดการตัดสินใจที่ไม่จำเป็นออกไปจากตอนเช้า อย่างหนึ่งเราสามารถนำหลักการนี้ไปปรับใช้กับเรื่องอื่นได้ เช่น การกำหนดเมนูอาหารสำหรับสัปดาห์ครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการสงวนพลังงานสมองไว้สำหรับเรื่องที่สำคัญจริงๆ
ใช่ครับ ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพใหญ่ การกิจวัตรยามเช้าทั้งหมด คือ ระบบเศรษฐกิจสำหรับการจัดการทุนทางปัญญาครับ การวางแผน การทำให้เรียบง่าย คือการลดการถอนเงินที่ไม่จำเป็นออกจากบัญชีพลังสมองของเรา แล้วนำเงินที่สงวนไว้นั้น ไปลงทุนในกิจกรรมที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด นั่นคืองานที่สำคัญที่สุดของวันครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ และเมื่อเราทำทุกอย่างมาถึงขนาดนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดคือ เราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นนิสัยที่ยั่งยืนได้อย่างไรคะ
ซึ่งเราจะมาปิดท้ายกันใน part สุดท้ายครับ กับเสาหลักที่ 5 การสร้างกิจวัตรที่ยั่งยืนครับผม
พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับ part สุดท้ายสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณณทีมากค่ะ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใน part สุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ